อ่า
Okay, let's go.
วันนี้ก็สืบพยานเสร็จแล้วอ้าวเป็นไงบ้าง ท่านผู้ใหญ่เป็นไงบ้าง อ้าวภรรยาเป็นไงบ้าง อ้าวลูกเป็นไงครับ
สวัสดีครับ ลูกความที่คิดถึงทุกท่าน ทนายมีคดีให้ต้องทำหลายคดี จึงไม่ค่อยมีเวลาเอาคลิปมาลงนะครับ
และหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็
เช่นลูกความของทนายถูกหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ทนายก็เข้าไปทำคดีให้ตั้งแต่ในชั้นเจ้าพนักงานสอบสวน จนส่งสำนวนให้อัยการส่งฟ้องศาล ทนายก็เข้าไปเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ เรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง บางคดีลูกความข้ามถนนและถูกรถชน ตำรวจตั้งข้อหาลูกความของทนายประมาทร่วมกับคนขับรถกระบะ ทนายได้เข้าไปทำคดีให้ตั้งแต่ในชั้น
อ๋อเราจะข้ามมานี่
เจ้าพนักงานสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานนำเสนอเจ้าพนักงานสอบสวน ตอนนี้เจ้าพนักงานสอบสวนชี้ใหม่ ลูกความของทนายไม่มีความผิด รถกระบะเป็นฝ่ายผิดอย่างเดียว ทำให้ลูกความใช้สิทธิ์เบิกพรบและเบิกประกันภัยชั้นหนึ่งได้ และรอฟ้องคนขับรถกระบะเรียกค่าเสียหายต่อไป
เออไม่ใช่ไฟแดง
บางคดีก็เป็นคดีอาญา ทนายมาเจอลูกความในชั้นอุทธรณ์
งั้นเธออ่ะ
ลูกความไม่ได้มีส่วนกระทำผิดใน
ไม่มี
คดีอาญา
มาตรงนี้
แต่ได้รับสารภาพในศาลชั้นต้น ทนายก็เข้ามารวบรวม สืบเสาะหาพยานหลักฐาน เขียนอุทธรณ์ มีโอกาสที่ศาลอุทธรณ์จะกลับคำพิพากษาศาลชั้นต้น และยกฟ้องลูกความของทนายซึ่งเป็นจำเลย
เข้าเลน
บางคดีก็เป็นคดีอาญา ลูกความของทนายไปรับสารภาพในชั้นเจ้าพนักงานสอบสวน
กลางใหญ่
ต้องมาเตรียมหาหลักฐานสู้ สืบพยานในศาลชั้นต้น เพื่อมาหักล้างและทำลายน้ำหนัก
อันนี้เลนคู่ขนานอ่ะข้างในแล้วก็มีเลนเนี้ย
พยานหลักฐาน ของพนักงานอัยการ
เลนหลักอ่ะสาม
บางคดีก็เป็นคดีที่เจ้าหน้าที่รัฐสำนักงานที่ดินได้มาทำการรังวัด และทำให้ลูกความของทนายได้รับความเสียหายจากการรังวัด ทนายก็ทำหนังสือ ร้องถึงสำนักงานที่ดิน ให้เพิกถอนการรังวัด รอสำนักงานที่ดินมีหนังสือตอบกลับ และจะได้นำ ไปฟ้องศาลปกครองต่อไป บางคดีลูกความของทนายก็อยู่ต่างประเทศ มอบอำนาจให้ทนายเป็นโจทก์ ฟ้องลูกหนี้เงินกู้แทนลูกความ ศาลนัดไกล่เกลี่ย ถ้าลูกหนี้ของลูกความตกลงกันได้ ทนายก็จะหาทางออกให้ โดยให้ลูกหนี้ผ่อนชำระ กับ ตัวลูกความของทนาย ทั้งลูกหนี้ที่เป็นจำเลย และลูกความของทนายที่เป็นโจทก์ ก็สามารถตกลงกันได้ ทุกฝ่ายพึงพอใจ และมีความสุขในการใช้ชีวิต ของตัวเองต่อไป มีคดีคิดถึงทนายนะครับ รับแก้ปัญหาทุกคดีครับ